นานมาก
ป๋า ป๋าค่ะป๋าป๋า
ไอ้
ป๋าเร็วๆ
ไอ้เสร็จแล้ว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 
เสร็จยังคะเสร็จยัง
เสร็จแล้วเร่งทำไมเนี่ยไม่ได้ลาก
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนป๋าคะป๋าเข้าห้องน้ำผู้หญิงทำไมอ่ะ
ฮะ
พอพอ
ไปไปวางกล้องไว้ไปวางกล้องไว้
ติดห้องไหนคะ
ติดห้องผู้หญิงเพราะว่าเราจะได้ดูว่าผู้หญิงปลอดภัยไหมเวลาฉี่ เมื่อกี้ขึ้นทางด้านสุขาชายแล้วเขาเปิดเปิดประตูทะลุมาได้เขาแบ่งได้ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงโอ้ยสบาย
ค่ะ น้ำหญิงแล้วนี่ สบายสบายขนาด
แอร์เย็น
เย็นฉ่ำเลย
ไอ้ชักโครกด้วยนั่งเออแบบ
เออ โอ้ยทีวงทีวีมีพร้อมสับ
มีเลย
ขอเจ้าของเขาหรือยังคะ
ใครเจ้าของอ่ะต้องขอเขาด้วยเหรอ
เขาอยู่แถวนี้
เอาเราไม่ได้เช่ามา
ของวอ
ไหน เอ้า
present present
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของดุนค่ะ
ของน้องนุ่นเหรอ
ใช่
เอ้าเดี๋ยวนี้เอาไม่ใช่เบนซ์ใช่อะไรใช้รถอย่างนี้เหรอทำไมครับ
เวลาไปทำงานเป็นธุรกิจใหม่ค่ะ
คืออะไรอ่ะ อ๋อ
ชื่อ Heaven Toilet เพราะว่า
อุ้ยตายแล้ว
จริงๆ มันเริ่มจากแบบเราไปงานแต่ละที่บางทีเราเข้าห้องน้ำไม่สะดวกไม่ค่อยสะอาดอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเออกิจกิจการเนี้ยน่าจะโอเค
อืม
แล้วก็การตั้งชื่อก็อ่ะสวรรค์ใช่ไหมคะ มันก็เหมือนสร้างความสุขให้กับทุกๆคนด้วย
อืม สวรรค์ เฮเว่นนี่น
ใช่ แล้วก็อยากจะ
เข้าแล้วเหมือนขึ้น
ะ
ทำอะไร
สวรรค์ว่าอย่างนั้น
ให้แบบสะดวกสบายแล้วก็คือแบบสะอาดด้วยเพราะสำคัญยังจะมีพนักงานทำความสะอาดทุก
แต่ เออ
ยี่สิบ นาที ต้องมาทำความสะอาดทุกวัน
อ๋อเข้าไปเข้าไปงี้พี่
อ๋อ
ถ่ายไว้ก็มาเดี๋ยวเขามากดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
อ่าเหม็นเหม็นเหม็น ทำหน้ารู้ว่านี่ไงเหม็นใช่ไหมล่ะ
แต่รถรถเขารถเขาใหญ่รถเขาใหม่สะอาดมากเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
มี
ตอนนี้มีกี่คันแล้วคะคุณนุ่น
อันนี้เป็นคันแรกแต่ว่าที่วางวางแผนไว้คือมีสี่คันก่อน เพราะตอนนี้กำลังทำอยู่
ค่ะ
ไงแล้วปล่อยเช่าหรือไงหรือว่าทำขายหรือว่าอะไร
ปล่อยเช่าปล่อยเช่าค่ะ ก็คือแต่ละวันก็คือตั้งแต่ราคา
อ๋อ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ค่ะ
ต่อแปดชั่วโมง
วันละ แปดชั่วโมง
ก็จะเป็นกะอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเดี๋ยวคนขับคนทำความสะอาดไปพร้อมกับรถเลย
มีครบค่ะ
ไปก็คือยี่สิบนาทีมาทำความสะอาดให้สะอาดโอ้ดีนะป่ะ
ใช่แต่อย่างคันนี้ถือว่าเป็นไซส์เล็ก จะมีอีก
อืม
ฮะ
คันหนึ่งที่เป็นแบบไซส์ใหญ่กว่านี้จำนวนห้องน้ำก็จะเยอะขึ้น
อ๋อ
คันนี้มีกี่กี่กี่ห้องน้ำคะกี่ห้อง
ออของผู้หญิงจะมีสามห้อง
โอ้
ไม่ได้ไม่ต้อง
ค่ะ
เยอะ
แย่งกันเลยไม่ต้องแย่งกันเลย
ของผู้ของผู้ชายนี่จะมีเป็นห้องเนี่ยหนึ่งห้องเอาไว้สำหรับปล่อยหนัก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีแบบเป็นโถอะไรเงี้ยสี่
อืม อ่าผู้ชายฉี่ได้เยอะเลย
โอ้
ใช่แล้วก็มีประตูกั้นแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้กั้นก็เอาออกได้
สบายแล้ว
โอ้
นี่เมื่อกี้ป๋ามึงบอกแล้วบอกขึ้นขึ้นทางห้องน้ำชายอ่ะแล้วเดินทะลุมาห้องน้ำหญิงได้มันมีประตูขวางอยู่
อ๋อ
อ่าแล้วข้างหน้าเป็นห้องกัปตันด้วยนะ ห้องกัปตันเหมือนเครื่องบินวันนั้นเหมือนเครื่องบินชมหน่อย
จริงเหรอ เราเข้าไปไหมไป
ไปค่ะ
ชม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 ยังไงยังไงเด้
ไปไป เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เด้
ไปค่ะเชิญค่ะ
เด้
เข้าไป ก็ดูสะอาด
เย็นไหม เย็นไหมเห็นไหมนี่เราอยากจะบอกว่าดูนะห้องน้ำนี่ไม่ใช่ว่าธรรมดานะ
ยังไงคะ
เป็นโถนั่งชักโครกอะไรอย่างดีนะจ๊ะแล้วก็มีเห็นไหมที่กั้น
อย่างนี้อย่างนี้ก็อ้วกสบายเลย
อันนี้ของ
ประตูกั้นนี่ประตูกั้น
เนี่ย
ไม่
ประตูกั้น
ไม่ให้ผู้ชายผู้หญิงเข้า
ใช่เผื่อแยกกันไงเผื่อแยกกันมีผู้ชายผู้หญิงปิดกั้นได้นี่ของผู้ชายเฮลลี่
จ้า
ครับ
อย่างดี
โอ้โหสวยด้วย
นี่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นรางรางรางชีชายรางไม่ใช่นะ
เฮ้ย ยืนยืนยืนในนี้ยืนอย่างนี้ครับผมยืนอย่างนี้
นี่ ไม่ใช่
ทำไมคิดมาทำธุรกิจอันนี้
คือหนึ่งเรามีช่างอยู่แล้วคือตอนเองเนี่ยเขาก็มีช่างพวกทำรถแข่งคือจริงๆมันก็ไม่ค่อยได้ต่างกัน
อ๋อ อ๋อสุขานี้จะวิ่งเร็วมากเนี่ย
ไม่ใช่
แต่งเครื่องเลยจูนเครื่องเลย
เอาทั้งเครื่องก็มีคนทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพวกสุขภัณฑ์ต่างๆเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในในหุ้นส่วนด้วยเนี่ยก็พยายามช่วยกันออกแบบแล้วก็เลือกของก็เลือกของที่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อมีช่างอืม อื
ค่ะ
แล้วก็สำคัญก็ต้องความสะอาดเพราะว่าเพื่อนในกลุ่มเนี่ยเขาก็แบบมีบริษัทเรื่องทำความสะอาดอยู่แล้ว
ม อ๋อ
ก็จะมาช่วยดูแลตรง
ก็ครบ
อันนี้ถือว่าเป็น
นี้
ก็ครบ
กิจการนะติดต่อได้ที่ไหนติดต่อได้ที่ไหนอ้าวไม่อยากตอบไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เบอร์เดี๋ยวให้เบอร์ไว้เดี๋ยวให้เบอร์ไว้ค่ะติดต่อ
เดี๋ยวให้เบอร์นะติดต่อนะเออตอนนี้ตอนนี้ที่เขาบอกว่าแปดชั่วโมงประมาณหมื่นสอง
ค่ะ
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 นะคุยกันได้ไม่ไม่ประมาณสองพันห้าก็ไปแล้ว
แม่ทำไมรถเยอะรถเขาเยอะขนาดนั้นล่ะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกัน
ไปคุยไปนั่งคุยกันต่อเชิญค่ะเชิญ
ได้
มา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 ทางนี้นี่
ค่ะเชิญค่ะ
ตอนนี้มารายการวันวานยังหวานอยู่ของเราเมื่อกี้น้องกบสุวนันท์เกริ่นไปแล้วคุยเรื่องของความรักกันบ้างเริ่มต้นที่ของน้องนุ่นก่อนก็แล้วกันนะ
ค่ะ
ได้เลย
แต่งงานไปสองปีนะฮะ
ค่ะ
แฟนๆก็ลุ้นกันนะครับตอนนี้เป็นธรรมดานะว่าจะมีน้ำยาไหมเลยจะมีดีนะฮะ
ค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
อ่า มาเมื่อไหร่จะมีน้องเหมือนเหมือนกบเหมือนอ้อมอะไรก็สักทีหนึ่ง
คือมันมันตอบไม่ได้ว่ามันจะพร้อมเมื่อไหร่แบบต้องเวลาเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาเป็น
อืม
ค่ะ
ว่าแล้วแต่บุญของนุ่นกับตอนละกันว่าเออถ้าเรามีบุญพออะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบมีลูก
อืม อืม
สองคนนี้เขาหวานกันตลอด
อ่าคน
ใช้ชีวิตสองคนแบบว่าครบสองปีแล้ว
อ่า
มีภาพหวานๆภาพครบรอบสองปีของทั้งคู่มาฝากกันด้วยนะคะ
อ่า
ห้าบาท
ตะวันไม่อยู่ตะวัน
ตะวันไม่อยู่
ตะวันเที่ยวค่ะ
มีมีมีมาติการักเอ่ย
รักรักเอ่ยมาก รักเอ่ย ตะวันอยู่ไหนวะตะวันถ่ายละครอยู่ระยอง
ตะวันอยู่ เออระยอง
เธอเห็นก็ฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป
ดูไอ้คนซ้ายมือที่ใส่แว่น
<laughs> ตลอด
ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้น
ชอบอันนี้ น่ารักอ่ะชอบ
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
น่ารักนะมีงานนี้บ่อยๆเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรกินข้าวหรืออะไรนี่เขาจะจัด
เออ
ช่างมาครับช่างภาพ
เพื่อนฝูงมาเยอะนะ
ใช่
อืม
ก็มีช่างภาพน้องๆที่น่ารักอะไรเงี้ยค่ะ
เก็บไว้
อืม
ค่ะ
เขาก็แบบจะมาช่วยถ่ายรูปให้เลยให้
เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆเนาะ
ใช่เพราะว่าคือสำหรับคนอื่นนุ่นไม่นุ่นไม่รู้ว่าจะมีความสำคัญแค่ไหน
ครับ
ค่ะ
แต่สำหรับของนุ่นนุ่นรู้สึกว่ามีความสำคัญมากเพราะตั้งแต่เออ
อืม
เป็นเจ้าสาวเคอร์ฟิว
ค่ะ
นึกออกป่ะแล้วก็แบบบางทีเพื่อนๆหลายคนไม่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซีมี่ก็ไม่ได้มาเขาก็แบบอพอปีแรกก็มาแล้วมันสนุกแล้ว
โถ จ้ะ อืม
ค่ะ
ก็ปีต่อๆไปก็เอออยากจัดอีกจะได้เจอเพื่อนๆ
ก็เลยจัดเลย
อืม
ข้อสำคัญได้แต่งตัวสวย
อ่
ถ่าย
ๆถ่าย
า
รูปได้มาเจอ
รูปกัน
แล้วเป็นมางานของเรากันเองกันเองอะไรอย่างงี้ใช่
กัน
ใช่เหมือนสังสรรค์อะไรเงี้ยล่ะค่ะ
ไหมนะ อืมอืมอ่ะมาทางด้านเอมี่กับซีนะฮะกี่ปีแล้วคบกันมา
เจ็ด
เจ็ดปีแล้วนะเมื่อไหร่จะแต่งงานครับ นี่เอาคำถามไปไงฮะอึ้งเลยไหมฮะน้ำตาจะไหลเลยไหมฮะน้ำตาจะไหลหรือเปล่า
ก็ยังก็
ยังนะ
ก็
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เมื่อ
อ่า
ก็คุณซีก็จะบวชปีนี้
อ๋อรอบวชก่อน
รอบวชแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
อ่า
แต่ถึงจะยังไม่แต่งนะแต่เห็นบอกว่าคู่นี้นี่หวานกันมากๆเลยนะคะป๋า
โชว์หวานตลอดเหรอ
อู้หวานเจี๊ยบเลยหวานจ่อยเลยใช่ไหม
เขาน่า รักเอ่ย
ในในในนั้นรักเอยยังไงน้องเจี๊ยบรักเอยยังไง
เออเล่ากัน
ก็เวลากินข้าวหรือเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องแบบ
เสียงสั่นด้วย
โอ้ย
เวลากินข้าวหรืออะไรก็ต้องแบบนั่งชิดติดกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยแล้วถ้าไม่นั่งติดกันนะอยู่ดีๆกินข้าวอยู่ก็หยุดโอ้ย
นั่งตัก ทำไม
ผู้ชายฉันหล่อจังวันนี้
เออ
จริงเหรอจริงเหรอเฮ้ยเราเรารู้สึกไงเรารู้สึกไงเราเรารู้สึกไง
ก็
ไม่รอด
อิ่มเลยไม่อยากกินแล้ว
นี่ล่าสุดน้องกบ
ยังไงคะป๋า
ล่าสุดนี่ควงกันสวีทไปทะเลมาลดีฟส์นี่นะหวานสนิทไปเลยนี่ นี่ถ่ายหัวหินป่ะเนี่ยเฮ้ย
ดูน้ำทะเลสิมันแบบว่าเออมันสวย
อ้า น้ำทะเลดิอ่าสวีทเลยเนี่ยโอ้ยตายแล้ว
มีอีกไหมมีอีกไหม
อ่า นวลเนียตลอด นวลเนียตลอด
อันนี้ว่ายน้ำเกาะ
มีผักบุ้งทะเลเลยผักบุ้งทะเล
สวีทนะชอบไปทำอะไรสวีทสวีทกันนะคู่เราเนี่ย
ก็มีมีบ้างคือจริงๆทริปนี้คือไปดำน้ำกัน
แล้วเขา
คือ
เออ
ก็ดำน้ำกันสองคนด้วย
ไปเออไปไปดำน้ำซึ่งโรงแรมนี้ก็คือพี่นุ่นเป็นคนให้
อ๋อ พี่นุ่นอีกแล้วค่ะ
แต่สวยไหม
พี่นุ่นนี่สวยมาก
ทำทัวร์จะดีนะผมว่าคุณจะไปทำจะไปทำไอ้ไอ้รถสุขาเลยกูไปทำทัวร์
จะ รู้จักไป
ไม่แปลกหรอกค่ะป๋าเพราะกลับถึงบ้านถ้าเกิดกลับถึงบ้านสองทุ่มใช่ไหมคะวรนุชจะนอนประมาณตีสี่
มึงน่าจะดีนะ ทำไมอ่ะ
ทำอะไรคะ
มี iPad หนึ่งเครื่องนั่งอยู่บนโซฟา
ค่ะ
จัดแจง
ดู
ทำไม
ไปเที่ยวไหน
ดูเว็บไซต์ดูช้อปปิ้งออนไลน์ดูนู่นดู
ทุกอย่างในโลก
ดูโรงแรมดูทุกอย่าง
นี่ดูนั่นดูโรงแรมดูทุกอย่างวรนุชรู้เรื่องหมด
แล้วได้ประโยชน์ไหมล่ะ
เออ
ได้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในฐานะที่เป็นคุณแม่มาก่อน
ได้มาก
เออ
ดูอย่างนี้ไม่ท้องแน่ๆ
แต่ที่บอกว่าจะอยู่บ้านวาง iPad รับรองหนูท้อง
ก็
โอเคโอเค
ตอนเนี้ย มันติด iPad อยู่เข้าใจเปล่า
โอเคเดี๋ยวเอา iPad เคว้งทิ้งเลยจ้า
อ้า
อย่างนั้น ต้องอย่างนั้นนะน้องนุ่นนะอ่ะไปถึง
อ้าวคนถัดไป
คนถัดไปเป็นคุณเติ้ลดีกว่าเห็นบอกว่าปีนี้จะมีบวชแล้วก็ปีหน้าแต่งชัวร์
นะ
ก็คือว่าจริงๆแต่ง
ถ้าไม่มีกระแตชีวิตนี้อยู่ไม่ได้ขนาด
อยู่ไม่ได้จริงอยู่ไม่ได้จริง
เหรอฮะ เขาบอกว่าจริงๆมันต้องมีมูลนะมันต้องมีมูล น้องเขาเรียกน้าไหมหรือตอนแรกหรือว่า มีแล้วเหรอพี่นุ่น
ตอนนี้ไม่ว่างแล้วนี่เขาบอกว่าเป็นคุณอาเดอะสตาร์
ว่าอะไรฮะว่าอะไรฮะ เฮ้ยตายแล้ว